กระทรวงสาธารณสุขรายงานสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยช่วงสัปดาห์นี้ พบว่าแนวโน้มลดลง ทั้งตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ ผู้ป่วยที่ต้องนอนโรงพยาบาล ผู้ป่วยอาการหนักและผู้เสียชีวิต โดยตัวเลขผู้เสียชีวิตเฉลี่ยวันละ สิบ ราย ลดลงจากเมื่อสองสัปดาห์ก่อนที่เฉลี่ยวันละ สิบห้า ราย ขณะที่การฉีดวัคซีนป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ที่ตั้งเป้าว่าสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะฉีดเพิ่มให้ได้ สอง ล้านโดส ตอนนี้เป็นไปตามเป้าหมาย ยอดฉีดวัคซีนสะสมกว่า หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านโดสแล้ว ดังนั้นสถานการณ์ปัจจุบันถือว่าดี อยู่ในระดับที่คาดการไว้ ส่วนมาตรการรองรับนักท่องเที่ยวจีนที่จะเปิดประเทศวันที่ แปด มกราคมนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมยืนยันว่ารัฐบาลได้เตรียมมาตรการไว้พร้อมแล้ว ซึ่งมาตรการอาจจะมีความเหมือนหรือแตกต่างจากประเทศอื่นๆบ้าง เพราะมาตรฐานในการดูแลรักษาพยาบาลของแต่ละประเทศไม่เหมือนกัน ซึ่งของไทยอยู่ในระดับที่ดีมาก จึงขอให้เชื่อมั่นและยังคงปฏิบัติตามมาตรการป้องกันตัวเองอย่างเคร่งครัด
เราก็เตรียมมาตรการของเราก็คือว่าเราต้องดูว่าทำยังไงที่ไม่มีผลกระทบเรื่องการท่องเที่ยว อันนี้ก็เป็นเรื่องของกระทรวงสาธารณสุข เป็นเรื่องของคณะแพทย์ต่างๆเขามีมาตรการเขาอยู่แล้วล่ะ แล้ววันนี้ก็หลาย ๆ ประเทศเขาก็เตรียมรับมือตรงนี้อยู่แล้ว บางอย่างอาจจะเหมือนกัน บางอย่างอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะต่างๆแต่ละประเทศมันมีพื้นฐานในเรื่องการรักษาพยาบาลมันไม่เท่าเทียมกัน ของเราก็ถือว่าอยู่ในเกรด เอ นะ เพราะฉะนั้นก็ต้องเชื่อมั่นกันตรงนี้แล้วกัน เพราะว่ามันก็เป็นรายได้กับเราในช่วงนี้ เห็นได้ว่าช่วงปีใหม่คนเที่ยวเยอะมาก ก็มีอย่างเดียวที่รัฐบาลให้เรามันระวัง ถ้าเราป้องกันตัวเองมันก็โอเคแหละ
ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเปิดเผยว่าวันพรุ่งนี้จะมีการหารือกับกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาและกระทรวงคมนาคมเรื่องความปลอดภัยและประโยชน์ในการรับนักท่องเที่ยวชาวจีนที่จะเดินทางมายังประเทศไทยโดยคณะกรรมการวิชาการทางการแพทย์มีมติให้ยึดหลักการเท่าเทียมและไม่เลือกปฏิบัติกับนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางเข้ามาแต่ขอให้มีมาตรการเตรียมความพร้อมอย่างรอบด้านโดยให้กรมควบคุมโรครับผิดชอบกำหนดมาตรการที่ไม่สร้างความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจของประเทศและคาดการณ์ว่าช่วงเดือนมกราคมและกุมภาพันธ์นี้จะมีนักท่องเที่ยวชาวจีนเดินทางเข้ามายังประเทศไทยประมาณ ห้าหมื่น คน
ก็วันที่ห้าเนี่ยจะหารือกับอีกสองกระทรวงกระทรวงท่องเที่ยวกับกระทรวงคมนาคมว่าจะทำยังไงให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับประเทศไทย และก็เกิดความปลอดภัยกับพี่น้องประชาชนชาวไทยให้มากที่สุดโดยที่เราจะไม่มีความเสียหายใดๆ มีการประชุมคณะกรรมการวิชาการทางการแพทย์ ซึ่งท่านเหล่านี้ล้วนแล้วแต่เป็นนักวิชาการเป็นอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิในด้านการสาธารณสุข มีความเห็นและก็มีมติในที่ประชุมออกมาว่าไม่จำเป็นจะต้องไปแยกปฏิบัติใดๆ ขอให้เรามีมาตรการที่ทำให้เกิดความพร้อมนะครับทั้งสองฝั่ง
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขยืนยันด้วยว่าทีมแพทย์และระบบสาธารณสุขไทยสามารถควบคุมการติดเชื้อการเสียชีวิตการเจ็บป่วยได้ดีแต่ยังต้องขอความร่วมมือคนไทยที่ยังไม่ได้รับวัคซีนเข็มกระตุ้นเข้ารับการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันและป้องกันไม่ให้มีการระบาดใหญ่อีกโดยเชื่อมั่นว่าสถานการณ์ไม่ถึงขั้นกลับไปใช้มาตรการล็อกดาวน์พนิษฐ์ นาถขวัญแสนสุขรายงาน